แท็บเล็ตราคาไม่ถึง สี่พัน จาก เจ ดี Center ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง Lenovo Tab รุ่น M แปด นะครับ ซึ่งซื้อมาจาก เจ ดี Center นะครับ สั่งไป หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับ ก็สินค้าก็มาถึงแล้วนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขาดบาทหนึ่งก็จะ สี่พัน แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เขาส่งมากล่องก็ดูใหญ่กว่าขนาดแท็บเล็ตมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในเขาเป็นยังไงครับ เขาก็จะมีถุงลมกันเครื่องไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีแถมเคสกับฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะครับ เขาจะเอาสกอตเทปติดมาพร้อมกันเลยนะครับ กับกล่องแท็บเล็ตนะครับ อันนี้คือแท็บแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับเขาเอามาวางด้วยกัน รู้สึกว่าเออเคสเขาก็โอเคนะครับ สวยงามดี ดูแข็งแรงครับ สามารถเอามาตั้งได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแท็บแปดก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Lenovo Tab M แปด นะครับ ที บี แปดห้าศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ จี วาย คิว ซี สองจุดศูนย์ แล้วก็ สาม จี สามสิบสอง กิก นะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ นะครับ เครื่องก็หนักพอสมควรนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็จะเป็น Lenovo Tab แปด เอช ดี นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาแกะดูข้างในกันนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานครับ เช่นพวกสายชาร์จ อะแดปเตอร์ นะครับ เนี่ยครับ ให้มาพร้อมกับตัวแท็บเล็ตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็จะมาพร้อมกับคู่มือการใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับ พร้อมกับเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ก็คือมาพร้อมเลยนะครับ นี่ครับ เอกสารของกสทช.นะครับ ที่รับรองไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ อันนี้ก็ตัวเครื่องมาพร้อมกับหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ในอัตราส่วนก็ สิบหกต่อเก้า นะครับ ทำให้สามารถจับถือได้ค่อนข้างถนัดมือเลยนะครับ ซึ่งด้วยอัตราส่วนหน้าจอแบบนี้นะทำให้ Lenovo Tab แปด เหมาะกับการใช้เป็นแท็บเล็ตเพื่อความบันเทิง แล้วก็ชมภาพยนตร์ ซึ่งด้วยความละเอียดแบบ เอช ดี ด้วยนะครับ ก็จัดว่าโอเคเลยนะครับกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ Lenovo Tab M แปด นี้เป็น เอช ดี นะครับ สามารถใช้งานแทนสมาร์ทโฟนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พอใช้ทั้งโทรออกรับสาย รับส่ง เอส เอ็ม เอส ได้เต็มที่เลยนะครับ แต่จะรองรับแค่ซิมเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับฝาหลังของ Lenovo Tab M แปด เอช ดี นี้จะเป็นพลาสติกที่ทำผิวแบบเนื้อทรายนะครับ จุดเด่นก็คือกล้องหลังที่อยู่ตรงมุมขวาซ้ายด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Lenovo ที่เกาะอยู่ตรงขอบขวามือให้ดูความเรียบหรูพอสมควรเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเพียงช่องรับเสียงของไมค์นะครับ สนทนาแล้วก็ช่อง Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ฝั่งซ้ายมีถาดใส่ซิมและ Micro เอส ดี นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power อยู่ด้วยนะครับ ที่มีการทำลวดลายไว้ที่ปุ่ม ส่วนช่วยให้สามารถคลำตำแหน่งได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกเหนือจากตัวเครื่องแล้ว Lenovo Tab M แปด นี้ยังแถมเคสฝาพับแบบ Folio Case มาให้ฟรีๆด้วยนะครับ อีกหนึ่งชุดเลยนะครับ โดยในกล่องก็จะมีเคสฝาพับ ฟิล์มกันรอยหน้าจอพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ ตัวเคสเรียกได้ว่าออกแบบมาให้ใช้งานกับ Lenovo Tab M แปด ได้พอดีในทุกจุดเลยนะครับ ผิวสัมผัสด้านนอกอาจจะเป็นผ้า ส่วนด้านในที่สัมผัสกับจอจะเป็นลักษณะคล้ายผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ สำหรับกรอบที่ยึดติดกับตัวเครื่องจะเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับ ช่วยยึดให้ตัวเครื่องติดตั้งกับเคสได้อย่างมั่นคงเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ที่ฝาพับไม่มีแม่เหล็กนะครับ รวมถึงตัวเครื่องอาจจะไม่รองรับด้วยนะครับ ทำให้ไม่สามารถปิดฝาเพื่อปิดหน้าจอไปพร้อมกันได้นะครับ ต้องอาศัยการกดปุ่มหรือตั้งค่าให้ตัวเครื่องเปิดหน้าจอขึ้นมาเองเมื่อยกเครื่องขึ้นมานะครับ หรือเมื่อ แตะหน้าจอสองครั้งติดกันแทนเพื่อเปิดหน้าจอขึ้นมาใช้งานก็ได้นะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ แท็บ เอ็ม แปด นี้ก็รองรับการใช้งานร่วมกับ WiFi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ เหมาะกับการใช้งานในยุคปัจจุบันมาก เพราะว่าเราเตอร์รุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่ก็สามารถปล่อย WiFi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้แล้วนะครับ แถมบางบ้านอาจจะใช้ สองจุดสี่ กิกไปแล้วด้วย ดังนั้นการเลือกอุปกรณ์มาใช้ในยุคนี้ ถ้าได้อุปกรณ์ที่รองรับ WiFi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็จะยิ่งเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ด้านของผลทดสอบประสิทธิภาพก็อาจจะได้คะแนนไม่ค่อยสูงมากนักนะครับ เพราะเป็นแท็บเล็ตที่เน้นทำราคาคุ้มๆ แต่ความเร็วของมันก็ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานในพื้นฐานนะครับ ทำงานหลักไปทีละงานได้สบายมากเลยนะครับ แต่ถ้าต้องนำมาใช้ทำงานเอกสารหรือมาเล่นเกมก็อาจจะมีจุดที่ไม่ทันใจอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากพลังงานประมวลผลกราฟิกตัวเครื่องไม่ค่อยสูงมากนักนะครับแต่ก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ทำได้ดีก็คือระยะเวลาในการใช้งานแบตเตอรี่ครับ ด้วยแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ทำให้สามารถใช้งานตลอดทั้งวันได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าแบตจะหมดนะครับ ถ้าใช้งานหนักๆไม่มากนักก็ยังเหลือข้ามวันได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ส่วนของกล้องทำมาได้แบบมาตรฐานแท็บเล็ตราคาคุ้มๆก็คือได้ภาพจากกล้องหลังที่ความละเอียดก็ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ สามารถแตะจุดเลือกจุดโฟกัสได้นะครับ ความคมชัดก็พอประมาณเหมาะกับการถ่ายภาพกลางแจ้งนะครับ หรือในจุดที่มีแสงเพียงพอนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาแท็บเล็ตราคาเบาๆสักเครื่องนะครับ มาเป็นเพื่อนแก้เบื่อในช่วงที่ทำงานอยู่กับบ้าน หรือว่าให้บุตรหลานเรียน หนังสือก็ได้นะครับ หรือจะนำมาใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับการอ่านข้อมูลโซเชียล ดูหนัง ฟังเพลง เจ้าแท็บ เอ็ม แปด นี้ก็คือทางเลือกที่พร้อมจะตอบโจทย์ดังกล่าวได้ดีเลยนะครับ กับค่าตัวไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับ แต่ได้แท็บเล็ตอินเตอร์อินเตอร์แบรนด์เลยนะครับ จอใหญ่ขนาด แปด นิ้วนะครับ แบตอึดสามารถใส่ซิมเพื่อใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตที่นำทำออกมาได้ค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสเปคอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมที่ใช้กราฟิกหนักๆยอดนิยมในปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยข้อจำกัดด้านฮาร์ดแวร์ภายในเครื่องนะครับ ดังนั้น Lenovo Tab เอ็ม แปด จะเป็นแท็บเล็ตที่เหมาะกับสายโซเชียล สายเน้นความบันเทิงจากการดูหนังฟังเพลงเป็นหลักซะมากกว่านะครับ หรืออาจจะเป็นเล่น ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือ Facebook ก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าคุ้มมากเลยนะครับ Lenovo Tab เอ็ม แปด นั้นมาพร้อมกับปฏิบัติ การ Android เก้า นะครับ หน้าตาธีมจะยึดในแนวทางเรียบๆแบบ Google เลยนะครับ แอปเสริมติดเครื่องที่มีมาบ้างก็เช่น Netflix แล้วก็แอป Kids Mode นะครับ ที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถกำหนดพื้นที่ใช้งานกำหนดระยะเวลาการใช้งานแท็บเล็ตให้กับบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ รวมถึงยังมีสื่อนำเสนอที่ช่วยเสริมการเรียนรู้ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับสำหรับพื้นที่เก็บข้อมูลตามสเปคก็ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาครั้งแรกจะเหลือให้ใช้งานอีกประมาณ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ที่สำคัญคือสามารถติดตั้งแอปเป๋าตังได้ด้วยนะครับ เรียกว่าพอสำหรับการใช้งานพื้นฐานจะดูใช้ดูหนังฟังเพลงหรือใช้เล่นเกมก็ได้นะครับ นอกจากนั้นยังสามารถจดจำใบหน้าได้นะครับสำหรับปลดล็อกรวมถึงโหมดสำหรับเด็กๆด้วย ที่รวบรวมสิ่งเหมาะสมกับเด็กเอาไว้ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถปล่อยให้ลูกๆเล่นได้อย่างไร้กังวลเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งที่มีคุณภาพราคาก็ประหยัดนะครับ บอกเลยครับว่าตัวนี้เลยนะครับ เราลองมาฟังเสียง YouTube กันนะครับ
ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ห้าของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ต่อจากก่อนหน้านี้ที่เราพูดกันในเรื่องของการเช่าห้องหรือบ้านในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็การย้ายของอะไรต่างๆ แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคนที่มาเริ่มต้น
เห็นไหมครับว่าเสียงชัดเจนมากเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการตัดสินใจซื้อแท็บเล็ตสักเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ